ไปครับผมมากดตู้กาชาปองนะครับอยากได้อันนี้300 เยน ครับ ใส่ไป เอาเฮ้ยไม่ได้ เอาเหรียญใหม่ วันนี้ผมมากดตู้กาชาปองครับ นี่อยากได้อันนี้300 เยนนะครับ แต่ที่ไทย100 กว่าบาทอันหนึ่ง ก็ประมาณ70 กว่าบาท เอาเฮ้ย อ๋อผิดด้านเราผิดด้าน
ไม่ศึกษานะ
สภาพ เปิดไม่ได้ ครับ เปิดออกมา บอส เหลือต้องแกะถุงมาให้ดู <laughs> อยากได้พวกไอ้ข้างบนอย่างนี้มากกว่า
誠にありがとうございます。